หอมเลยบอก กสิฟ้าวโบด เอาสนะ
หอม
หอมหอมแล้วหนึ่งค่ะหอมแล้วหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โอ้ หัวกระลองก็เพลงเดียวหนึ่ง
อ้าวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลองจะไปบางเม็ดเดี๋ยวออกไปเพราะถามเม็ดซะละ
เจ้ ขอย่านข่อยออกบ่ได้อยู่มื้อนี้มันก็ซ่องลึกอยู่
โอ้ ย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่น้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์
ครับผมเกษตรสมบูรณ์ครับผม
จังหวัดชัยภูมิพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจในมือนี้แอนอรดีค่ะ
ครับผม โอ้โห
วันนี้มาพร้อมกับ
ครับใคร
วันวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมาร้องเพลงกับแฟนค่ะ
อ่า
โอ้ยขึ้นหอดบรรยากาศวงใหญ่ให้ เพราะปกติพี่น้องเกษตรสมบูรณ์นี่นั่งฟังลำสอดแกงแบบบลุกเมื่อเลย
โอ้วงวงเฮ้านั่นบ่อาย
ฮะ คือจะไปฮุบเอาของเพิ่นไม่ว่าแท้
เอา
สรุปแล้วสิมาอยู่น้ำอีหลีแม่นบ่นี่
เออ
มาซะให้มันแล้ว
โอ้ยขันอยากให้เขามาอยู่น้ำกัน
เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวเบื้องหน้าลูกน้องอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอากลับไปน้ำกันเหมือนนี่แม่
โอ้เขาต้อมกันเป็นวงเดียวเลยเตี๋ย
ได้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ
หนูก็มาอยู่กับพี่
อ่า
เป็นภรรยาพี่
โอ้
เป็นเป็นนางเอกหมอลำให้พี่ แล้วก็มีลูกให้พี่
โอ้ โอ้ย
ส่วนอาจารย์นักดนตรีก็ตัวใครตัวมัน
ตายแล้วบ่นี่สิจบบ่สิร้องจบบ่นี่
แมนอยู่นี่แมนอยู่นี่เจ้าของมันท่านมีลูก บักมือที่บอดลูกสองเมียอีกสี่นี่ สิเลี้ยงจังไหนไหว
เอา พี่เรื่องนั้นค่อยไปตกลงกันที่บ้าน
ครับ
เออ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนะคะนอกจากความสนุกสนานขอบพระคุณมากๆที่มาให้กำลังใจอยู่ทั้งนอกเฝ้าเขามาเด้อจ้า
ครับผม
เฝ้าเขามาเด้อมาบ่ท่านบ่ได้เห็นงูเด้
แน่
เห็นนะได้ตัวนึงนี่เห็นบ่
อยู่ใส่
นี่
เขาหัวงูตัวน่ะ
ผมว่าจักอีบักตรงอ่างไงอ่ะ
เจ๊
เฮ้ย
โชว์หรือยัง
มาจะออกมาโชว์พร้อมกับพี่บอย เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันกับพี่บอยแล้วกัน
อันนี้ไม่ได้อันนี้หนูฆ่าทิ้งแล้ว
อ่า จากงูกลายเป็นเอียนหน่อยเลยติดเลยเนี่ยโอ้ย
ขอเสียงสายหมอสายมวลได้แล้ว